มันเป็นมันคิดเองมัน
ตอนเด็กยี่เบาเกาะนะ เด็กยิบเงินมาผิดเหรียญ10เป็นเหรียญ
บ่ บ่
อืม หยิบเงินมาผิดอัน
อ๋อรัชกาลที่9
อืม
เอ้ยเดี๋ยวละมือเอ้ยอันเป้ละมือไงอยู่บ่
ไม่ไงอ่ะ
ไปสัน ไปทำมือน้ำมือเป้ไปสัน
เทอมหน้าอย่าลืมซื้อเด็กนะเด้อ
จ้า
บ๊ายบาย
อืม ระวังรถลูกระวังรถ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะปิดเทอมแล้วค่ะ เรียนอีก1วันค่ะ วันเสาร์นี้ก็ปิดเทอม เทอมนี้ทั้งเทอมนะคะ ได้เรียนประมาณ1อาทิตย์ค่ะ มาเรียนทีละวัน2วันก็ปิดเนาะ เพราะว่าโควิดระบาดเยอะค่ะ รอเรียนรอบหน้าเทอมหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็มารับน้องนาเดียนะคะ นี่นะคะ นักเรียนก็กำลังจะกลับ บ้านกันนะคะ กลับบ้านกันส่วน หนึ่งแล้วล่ะค่ะ บางคนก็เดินนะคะ บางคนก็เดิน บางคนก็มีผู้ปกครองมารับนะคะ อีก ที่กกอกก็จะมี รถรับส่งนักเรียนนะคะ
ไปดู
อ๋อฟ้าบอกกันว่าไง
เมื่อไหร่